สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ กลับมาพบกับครูพงษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่น้อง FC ทุกท่านไปศึกษาเกมหมากรุกไทยของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบ แชมป์ประเทศไทยปี 2566 นะครับ โดยท่านอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากขาวนะครับ คู่ต่อสู้จะเป็นหมากดำ เกมจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิงสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ คู่ต่อสู้ตั้งรับในรูปของม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิงสอง คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงสอง คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอชิงแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เรียกว่าเบี้ยปีกอินทรีนะครับ เพื่อบุกโจมตีม้าเทียมของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอสามขึ้นมายอสี่ ปูสี่เบี้ยเรียงหน้ากระดานเลยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้นำเรือยอมาจอแปด อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการส่งเบี้ยชอห้าขึ้นมา คู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยชอนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมกระดานนะครับเข้ามากิน คู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ยอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง ไม่กลัวตากดนะครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า เป็นม้าเทียมปูเบี้ยเรียงสี่นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่งอสองขึ้นมาชอชิงสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยคอสี่ขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยคอ4กินเบี้ยงอ3หงายรุก อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากิน คู่ต่อสู้หลบเม็ดขึ้นไปคอ5อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดลงมา อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาโจมตีเบี้ยที่ขอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอชิง3ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยริมไว้ครับ เมื่อถึงจังหวะนี้นะครับผม ครูพงษ์อยากให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้มาฝึกคิดนะครับ ในจังหวะนี้เป็นตาเดินของอาจารย์นกกระจิบหมากขาว ถ้าหากพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นอาจารย์นกกระจิบ ในจังหวะนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน จะบุกคู่ต่อสู้อย่างไรครับ กดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิด เมื่อทุกท่านคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูว่าสิ่งที่พวกเราคิดจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบท่านนำเบี้ยฉอสีนะครับบุกเข้ามา เรียกแต้มนี้ว่าเบี้ยลอยฟ้านะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยชอนะครับเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยชอ6เส้นให้กินอีกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้โคนนะครับขึ้นไปกิน เมื่อโคนคู่ต่อสู้ขึ้นไปกินนะครับอาจารย์นกกระจิบนำม้ามากินเบี้ยรุกครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาติดม้า เมื่อถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านยอมเสียม้าฟรีเลยนะครับผมด้วยการนำโคนขึ้นมา จับตาดูจังหวะแบบนี้ให้ดีๆนะครับ นี่คือสไตล์ของอาจารย์นกกระจิบนะครับผมเส้นม้าให้กินฟรี มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบมีจุดประสงค์อะไรนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบมีแผนนะครับใช้ม้ากินโคน ตาเดินที่ดีที่สุดของคู่ต่อสู้ในจังหวะนี้นะครับควรที่จะถอยม้านะครับผมมาแลกกับม้าของอาจารย์นกกระจิบและเพื่อป้องกันไม่ให้เบี้ยจอ5ขึ้นมาหงายนะครับ แต่ทว่าจังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจพลาดนะครับ คิดอยากจะบุกอาจารย์นกกระจิบนะครับจึงนำเม็ดนะครับขึ้นไปไล่ อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสถอยม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายกินม้าไล่โคนไล่เรือนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปคอหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาที่ตาจอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับมารุก ซึ่งตานี้เป็นการบังคับให้คู่ต่อสู้ต้องใช้เรือกินตัดนะครับ เพราะถ้าคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไม่ว่าจะเป็นตานี้หรือตานี้ อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือนะครับมารุกจนครับผม คู่ต่อสู้จึงใช้เรือนะครับกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาชอหก เตรียมนำเรือมาซ้อนเพื่อรุกจนนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ยอหก พอถึงจังหวะนี้คู่ต่อสู้เป็นรองถึงแพ้นะครับผม ไม่ว่าจะแก้อย่างไรก็เดือดร้อนหมดนะครับและอาจจะถูกรุกคาดกินเรืออีกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้ศึกษาแต้มเบี้ยลอยฟ้าจากอาจารย์นกกระจิบนะครับ ลองนำเทคนิคเบี้ยลอยฟ้าไปปรับใช้กับการเล่นของท่านเพื่อพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงศ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้อง FC ทั่วประเทศได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ